ยจุ๊มเหม่งดีใจ จุ๊มเหม่ง โอ้ยดูจุ๊มเหม่งนี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ อันนี้จุ๊มเหม่งเหรอ
จุ๊มเหม่งพี่
โอ้ยจุ๊มเหม่ง
ไม่เคยดีใจขนาดนี้เลย
โอ้ยจุ๊มเหม่ง โอ้ยจุ๊มเหม่ง
โอ้รักรัก
ไทย
โอ้
โอ้ย
นี่ยังไม่ได้ไปไหนจะเละตั้งแต่ตรงก่อนไปแล้วเนี่ย
จุ๊มเหม่งพี่เอไปทำหน้ามาปะเนี่ย
เออ
ระวังนะ
เออ
จุ๊มเหม่ง โอ้ยจุ๊มเหม่ง ไม่มีใครสนใจเลยแล้วดูนี่
เจไดกับใจดี
ไม่มีใครสนใจ
แบบใจดีบอกเออให้คิวจุ๊มเหม่งก่อนเลย
เฮ้ยจุ๊มเหม่งหยิบหนักมาก จุ๊มเหม่
โอ้โหได้
ง ใจดีบอกแกเป็นไข้
ใจดีไม่จำพี่เอไม่ได้ดูใจดีไม่สนใจพี่เอเลยดูดิดูใจดีเลยใจดีพี่เอมา
โอ้จุ๊มเหม่งแบบเกินเบอร์มาก
อ๋อพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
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 เขาก็ใจดีหน่อย
โอ
เออ้ ลูกชายใช่ไหม
อืมเอาละเอาละ
กัดหูแล้วเอาแล้ว
เอาละใจดี ใจดีกัดหูแล้ว